สวัสดีครับ พบกับผม Akgarin Channel กับเกม Halo กันนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Halo นะครับ เป็นภาค สาม แต่มันถือเป็นภาคพิเศษภาค ODST นะครับ ก็ขออธิบายเนื้อเรื่องของ Halo ก่อนนะครับ Halo สาม กับ Halo ODST มันต่างกันยังไงนะครับ Halo สาม เนี่ยพูดถึงตัวละครนักรบที่เป็นทหารตัดแต่งพันธุกรรม ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักที่มีศักยภาพสูงเรียกว่าสปาร์ตัน สวมชุดเกราะเทคโนโลยีล้ำหน้าที่เพิ่มพละกำลังความแข็งแรงอ่าแล้วก็มีความล้ำสมัยในหลายๆด้านนะครับ แต่ภาค ODST เนี่ยไม่ใช่นะฮะ เป็นทหารหน่วยรบพิเศษอีกหน่วยหนึ่งที่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม แล้วก็ไม่ได้สวมชุดเกราะอาวุธไฮเทคนะ ที่ชุดเกราะที่เพิ่มพละกำลังมหาศาลได้วิ่งเร็วกระโดดสูงมีเกาะสนามเกาะมีเกราะสนามพลังป้องกันได้นะครับ อันนี้ไม่มีนะเป็นแค่ทหารธรรมดาใส่เกราะนะฮะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงนิดหน่อยนะครับที่มากกว่าทหารปกตินะครับผมเป็นหน่วยรบพิเศษคู่แข่งจะว่าเป็นหน่วยรบพิเศษคู่แข่งของสปาร์ตันก็ได้ครับ หน่วยนี้มีชื่อว่าหน่วย ODST ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มหมายความว่าอะไรนะเนี่ยดูดูเมาส์นะอันนี้คือรูปร่างชุดเกราะของทหารนะครับผมมองมองเผินๆเหมือนสปาร์ตันนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะเขาเป็นแค่ทหารธรรมดาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอาละอ่าผมก็อธิบายพอสังเขปแล้วนะครับผมเราไปเริ่มชมเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง Let's go อันนี้ผมได้เล่นไปเล่นบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับ คือลองเล่นไปแล้วหนึ่งด่านนะฮะอ่าตอนนี้ผมก็จะมาต่อเล่นเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับเอาใหม่เลยเนาะครับ เริ่มเล่นใหม่จากด่านแรกเลยนะครับผมไปกันเลยเอ่อชมพล็อตเรื่องและฉาก cutscene กันยาวๆนะครับผม
The Navy put up a good fight.
Of course they did. It's Earth.
Better late than never.
How about you show some respect, Romeo?
Just saying, Dutch. They missed one.
No. They left it for us.
You know the music. Time to dance.
Hello, beautiful.
Pods. Now.
Replacements?
This many years into the war, who isn't?
At least they listen.
To me. And they're not gonna like what they hear.
Orders are orders.
Come on, Veronica. What could be more important than that carrier?
My orders. And Buck, call me Captain. I'll pass on that dance, but you can show me where to sit.
And what the hell kind of armor was she wearing?
Dunno, Mickey. I wasn't looking at her gear. Seriously?
Well, gonna be close quarters.
Exactly.
Second to last, right next to mine.
Cozy. You gonna tell us her name, Gunny?
Miz Naval Intelligence. Our new boss.
Oh, brother.
So check your mouths, find your chairs, and get set for a combat drop.
The hell am I supposed to do with this inside a Covenant ship? Wake up, Buttercup.
Relax, rookie. He don't mean nothing. Besides, now's one of those times. Pays to be the strong, silent type.
แหม เปิดตัวมาก็เหมือนตัวละครของเราจะโดนขู่เข็นน่าดูนะ เหมือนกับว่าเราเป็นน้องใหม่นะครับเพื่อนๆ เหมือนเด็กใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะดิ่งพสุธาจากพอร์ตกระสวยนะฮะลงสู่พื้นผิวดาวโลกนะครับผม เพราะว่า
Why?
เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันนะ โอเค
Troopers, we are green and very, Very mean!
โอ้มี pod เยอะอยู่นะ มีเป็นสิบสิบอันเลย ในเรื่องตรงนี้ของเกม Halo สาม ODST เนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาระหว่างตรงกลางของภาคสองและ ภาคสามนะครับ
I take it back. Navy got its butt kicked.
ซึ่งภาคสองเนี่ ยจะมีอยู่ช่วง หนึ่งที่
Hey, Romeo.
Covenant มาบุกโลก
Remember when I told you to shut your mouth?
นะ
Yeah? Consider that a standing order.
ได้เกิด shockwave ขึ้น เพราะว่ายานอวกาศ Covenant นะครับผม ได้ warp warp ในพื้นที่พื้นผิวของ
Captain, fifteen clicks off the deck.
โลกมันภายในชั้นบรรยากาศนะครับ
Stand by to adjust trajectory.
ช่วงเวลาเนี้ย
On my mark.
What'd she just say?
Mark!
หน่วย ODST กำลังลงไปสนับสนุนพื้นที่บนพื้นโลกพอดีนะครับผม
We're way off course.
We're heading exactly where I need to go.
และจะเกิดขึ้น shockwave ในในใน
But we're gonna miss the carrier.
ช่วงกลางเรื่องนะไอ้เรื่องต้นเรื่องของภาคภาคสองนะครับเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
Radiation! Covenant just set off a nuke?
No.
ครับ
The carrier's going to jump.
ตรงนี้แหละครับผม
It's a slip space rupture. You need to...
โอเคไม่ พูดแล้วกันนะ
E M P, losing power. Stabilize! They popped their chutes! We're going in hard!
โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะลงมาพื้นผิวดวงดาวได้แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังลุกขึ้นไปสู้ไม่ได้นะฮะ คือมันมีปัญหาเรื่องอยาน Covenant warp ภายในชั้นบรรยากาศของดวงดาวนะครับผม ทำให้ pod ที่เรานั่งมาเนี่ยเกิดการสูญเสียการทรงตัวนะฮะ ไม่ถึงจุด landing ที่ปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้รู้สึกเราจะค้างอยู่บนตึกนะ ไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมบอกเพื่อนๆเกริ่นไปเลยนะฮะ บอกไปเลยนะครับผม ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ผมต้องเปิดดิกตามนะ หรือไม่ก็ <coughs> ใช้โทรศัพท์แปลภาษาเอานะครับ ในเรื่องตรงเนี้ยไอ้ถึงตอนเนี้ย เกมเขาบอกให้เรากด access กับเมาส์ขวานะฮะ โอเค แล้วก็ให้เราแต้มที่จุดเขียวๆนะ พอแต้มเข้าไปเอาเมาส์ไปแต้มนะครับผม มันจะมีตัว E ให้เรากดนะฮะโอเค ไม่เป็นไร คือเรากดเลขหนึ่งมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน มาถึงฉากตรงนี้แล้วผมก็บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เกมไม่มีระบบเรดาร์บอกนะครับผม ข้างล่างซ้ายมือเห็นไหมฮะ มีแต่ลูกระเบิดเท่านั้นนะครับ ขวามือก็เป็นตำแหน่งกระสุนนะครับ ไม่มีระบบเรดาร์บอกเหมือนชุดเกราะสปาร์ตันนะครับ แล้วพลังชีวิตอยู่ข้างบนด้วยเห็นไหมฮะ เราเจ็บตัวนะครับผมแล้วเราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะฮะจะไปวัดเดี่ยวชกต่อยกับพวก Covenant ไม่ได้นะครับผม เราต้องเติมเลือดนะฮะ อันนี้คือจุดที่เราต้องเติมเลือดนะครับผม เห็นไหมฮะ โอเคครับผม แล้วสุดท้าย อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ การเล่นเกมภาคเนี้ยมันยุ่งยากมากนะครับเพื่อนๆ ก็หมายความว่าคือมันไม่ได้ยิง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 กันอย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้ ชิปาดะฉะกันอย่างเดียวนะครับผม มันต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษอ่ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถผ่านไปได้นะครับผม
Fast, accurate diagnosis,
ไม่มีการบอกอะไรเลยเห็นไหมฮะ
or your money back.
เราก็ไม่รู้ด้วยกันว่าเราจะต้องไปไหนนะครับผม ผมลองเล่นมา อ่า ตอนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมเริ่มเล่นใหม่อีกรอบให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า ถ้าไม่มีความรู้เลย พอสังเขปนะ ถ้าไม่มีความรู้พอสังเขปในภาษาอังกฤษเลยเนี่ย จบนะครับผม หาทางไปไม่เจอนะฮะ จบนะครับเพื่อนๆ โอเค เก็บได้ไหมไอสิ่งนี้คืออยู่ในภาคสามนะฮะ เครื่องสร้าง สนามพลังงาน ไม่แน่ใจว่าเราจะเก็บได้ไหมในภาคนี้ โอเค เอ่อ ไม่มีอะไรบอกเลยครับว่าเราต้องผ่านด่านยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนฆ่าศัตรูหมดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวฆ่าให้หมดก่อนนะครับ ก็ตอนฆ่านะยังยังจะไม่คุยอะไรมากแล้วกัน กระสุนหมดพอดี โอเค เหลืออะไรอีกไหม จะเปลี่ยนปืนก่อน อ่า โอเค ตัวศัตรูมันก็โง่ ไอตัวละครมันก็โง่ ตามสเต็ปนะฮะ เอ ไอ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ไม่เหมือนภาคหลังๆ จะเก่งมาก โอ้ยกระสุนหมด หมดทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย ต้องเปลี่ยนปืนแล้ว โอเค อันนี้แล้วกัน
They flee! We won!
เหลือกี่ตัววะ อืม เห็นไหม เกมมันจะ save save checkpoint ให้เรานะครับผม อ่ะโอเค รู้สึกจะฆ่าศัตรูหมดแล้วนะครับผม เพื่อนๆเห็นข้างบนไหม นะครับ เกมมันจะบอกให้เราคลิกขวานะครับ เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างนะครับผม นั่นก็คือไปที่ตู้โทรศัพท์นะฮะเขาจะทำการโทร โทรศัพท์ไปที่ตู้โทรศัพท์นะครับ พวกนี้แหละครับผม ถึง จะผ่านด่านได้ คืออยากจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่า ก่อนจะมากด เมาส์ขวานะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม
Optican, healthcare on demand.
อ่าโอเค นี่คือ ประตูทางผ่านไปตามจุดต่างๆนะครับ ตามช่องทางต่างๆ มันล็อกหมดไงครับผม มันล็อกหมดเราไม่สามารถไปได้ครับเพื่อนๆ พูดง่ายๆคือ อ่าเมืองบนโลกมนุษย์ในยุคอนาคตเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเป็นอ่า section หรือ sector นะครับ แบ่งเป็นเขตเขตเมืองนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถผ่านไปได้ ช่วง Covenant อ่าชอบ Covenant มาเนี่ย เขาล็อกหมดนะครับผม ไม่ว่าจะไปไหนก็ผ่านไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะผ่านด่านนี้ได้อะ ถ้าเพื่อนๆฆ่าศัตรูเกลี้ยงแล้วเนี่ย ไม่ได้มาแถวๆนี้นะฮะบริเวณเนี้ย ตรงตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย มันจะไม่มีให้กดอ่า กดเมาส์นะครับผม ต้องมาแถวๆนี้แล้วฆ่าให้หมดนะ ไม่ให้มีศัตรูเหลือเลยนะครับ ถึงจะอ่ากดเมาส์ได้ เมาส์คลิกมาขวานะครับ แล้วมันจะทำการโทรหาตู้สาธารณะเพื่อ หาทางไปนะครับผม หาช่องทางไปนะโอเคนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะไปไม่ได้ครับ มาดูนะ รอสักครู่นะครับ มันจะโทรหาตู้โทรศัพท์ เห็นไหมครับ เพื่อหาวิธีปลดล็อกออกจากตึก sector นี้นะ แล้วเราก็เดินเข้าไปเพื่อรับโทรศัพท์ นะเห็นไหมฮะ เรากด E นะฮะ เพื่อโหลดข้อมูลเข้ามาในชุด นะครับ ออนไลน์ เห็นไหมครับ เริ่มโหลดข้อมูล เหมือนการเจาะระบบเราเป็นระบบเครือข่าย network นะครับ ของดาวดวงนี้ ดาวน์โหลด sim map แผนที่ นะครับผม อ่าเห็นไหม มันขึ้นโชว์แล้ว ต่อไปก็จะมีบอกนิดหน่อยนะฮะ นะครับ นี่นะ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นแบบ ลุยปะดะชะอย่างเดียว ขอบอกฮ่องกงเลยผ่านไม่ได้นะครับผม ถ้าไม่ใช่เกม Halo แฟนพันธุ์แท้ที่เน้นบูที่ ที่เน้นบูอย่างเดียวนะ คิดใหม่นะ ภาคนี้ภาค ODST เนี่ยครับผม คิดใหม่นะอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ กราฟิกอ่ะ อ่าเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามัน drop ไปหน่อยนะครับ แต่ความจริงกราฟิกมันเท่า Halo สามเลยฮะ ที่ภาคหนึ่งภาคสองมันสวยกว่า เพราะเขามาทำใหม่นะครับผม โอเค เราจะกด Tab ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือจุดที่เราต้องไปนะครับ อันนี้ใช้ยากนิดนึงนะครับผม <coughs> ใช้ยากนิดนึง ซึ่งผมเล่นมาแล้วมันคือเลยไม่โชว์นะครับ เขาบอกให้เราไปตำแหน่ง อ่า ที่มันมีการ mark ไว้ เห็นไหมฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย เราต้องไปตรงนี้ แล้วทีเนี้ย <coughs> เราก็เลือก section ที่เราจะไปว่าเราจะไปทางไหนนะครับ เขาอ่าเขาจะขึ้นข้างบนเนี่ย ถ้าใครเล่นครั้งแรกเขาจะขึ้นเขียนบอกว่าให้คุณเลือก อ่า เลือกสีตำแหน่งพลาซ่า ซึ่งหมายความว่าช่องทางที่จะไปนะมันจะมี sector ประตูปิดเมืองนะฮะ เราจะไปทางไหนนะครับ แล้วประตูทางนั้นจะปลดล็อกให้ ยกตัวอย่างเช่น ผมเลือกทางนี้ ประตูมันล็อกหมดเลยครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ย ประตูมันล็อกหมดเลย ซึ่งเราไปไม่ได้นะครับ เราต้องเข้าประตูข้างในนะครับผม โดยเลือกสี เลือกสีช่องทางที่จะไปนะครับ สีแดง อ่า อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับผม แล้วก็กดคลิกเมาส์นะฮะ ขึ้นลงนะ ไอ้กดคลิกเมาส์ขึ้นลงบนคีย์บอร์ดนะครับผม แล้วเลือกช่องทางที่จะไปนะฮะ เสร็จแล้วก็กด E นะครับผม เมื่อกด E ปุ๊บ ประตูมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เราก็จะกด E ได้นะฮะ เห็นไหมครับ คือที่ผมเล่นมาก่อนแล้วนะฮะ มันปลดล็อกได้หนเดียวนะฮะ โหยยากมากครับเพื่อนๆ ผมกว่าจะรู้เข้าใจวิธีก็อยู่พักใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ประตูมันจะปลดล็อกหมุนกัน ส่วนไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นไอ้ เสียงอะไรวะ อ๋อ พวกเขาพนันหลับนะ อาจจะเป็นสีเรืองแสงอะไรสักอย่างนะครับผม โอเค เข้าไปเลยนะครับ โอเค ลุย ฆ่าให้หมดนะครับผม มาฆ่าศัตรู พวกเขาพแนนในฆ่าศัตรูหมดดวงดาวเนี่ย แล้วก็ เอ่อ โอเค ให้คิวให้กดคิวเพื่อทุบนะ เกมมันแจ้งเตือนมาช้าไปหน่อย เน้นย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ เกมภาคนี้ เกิดที่หลัง Halo ภาคสองอ่าภาคหนึ่งภาคสองนะครับ เป็นเนื้อเรื่องต่อจากอ่าภาคสองนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างภาคสองและภาคสามนะครับ ที่กราฟิกมันไม่สวยนั่นก็เพราะว่า อ่าเขาไม่ได้รีเมคนะฮะ อ่าโอเค นี่ ไปต่อนะครับผม เพื่อนๆลองมาศึกษานะ ผมไม่อธิบายนะครับ ตรงนี้ ผมมันยากมาก ผมไม่รู้จะเริ่มต้นพูดยังไงนะครับ โอเค เปลี่ยนปืนก่อน อันไหนที่เราไม่ปลดล็อกมา มันจะเป็นสีแดง เห็นไหมฮะ เป็นสีแดง ขาวแดง แต่อันไหนที่ปลดล็อกแล้วมันจะเป็นสีเขียว จำไว้ให้แม่นนะครับเพื่อนๆที่จะเล่นเกมนี้ ยากอยู่นะฮะ กดเลขสี่เนี่ยเพื่อเปิดไฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอ่า การใช้อาวุธในแต่ละประเภทให้ดูทีหลัง ไอการ อ่าบอกปุ่มควบคุมของเกมให้ดูทีหลังนะครับ โอเค ลูกซอง แจ๋ว เอาปืนของมนุษย์นี่แหละ เจ๋งสุด โอเค ไปไหนกันดี อันนี้ผมมาแล้วนะ ผมเล่นมาให้ดูรอบนึงแล้วผมเลยจำได้นะครับ แต่ถ้าด่านต่อไปไม่แน่ใจ ไอ้นี่น่าเป็นอาวุธให้เราเลือกใช้หรือเปล่า ลองดูดูนะ ไหนดูดิอ๋อ snipe แบบ snipe แบบเคาะ snipe แบบซูม เอาแบบไหนดีอะ เอาแบบซูม เอาแบบ อ่า sniper นัดเดียวจอดแล้วกัน แบบซูมไม่เอา ไอ้แบบเคาะไม่เอา นะครับ อันนี้ผมเล่นมาแล้ว ผมก็เลยผ่านมาได้นะครับเพื่อนๆอย่าแปลกใจนะ ด่านเนี้ยให้เรามา ให้เรามาทำภารกิจบางอย่างนะฮะ คือเห็นหมวกที่มาหาหมวกที่มีอ่าคลื่นวิทยุนะฮะ ที่มีรหัสฉุกเฉินภายในหมวกนะครับ หมวกอันนี้ก็คือหมวกสปาร์ตันนะครับ ไม่แน่ใจว่าสปาร์ตันคนไหน เพราะเราไม่เจอศพนะครับ นี่ครับผม โอเค น่าจะเป็นสปาร์ตันหน่วยเดียวพวกพระเอกในภาคแรกละมั้ง นะครับ ก็ตามเรื่องเกมแล้วเนี่ย Mothership เนี่ยมีทีม มีหน่วยทหารในทีมของตัวเองอีกนะครับ เพียงแต่ว่าแยกปฏิบัติภารกิจกันนะครับ โอเค เราจะมากดที่หมวกเลยนะ กด E ดูจะเป็นยังไง เห็นไหมฮะ นี่หมวกสปาร์ตันชัดๆเลยครับผม แต่รู้สึกจะถูกทำร้ายหรือถูกทุบตีหรืออะไรสักอย่างนะครับ คิดว่า ท้ายเกมน่าจะมีนะ มีบอกนะ และย้ำบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมไม่เคยเล่นเกมภาคนี้มาก่อนเลย นะ การเล่นครั้งเนี้ย
Tell us her name, Gunny?
เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับผม
Miz Naval Intelligence.
โอเคดูกันต่อ
Our new boss.
Oh, brother.
So check your mouths, find your chairs, and get set for a combat drop.
โอเคครับ อี พี แรกของ Halo สาม ODST ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ หวังว่าโอกาสหน้าเพื่อนๆ จะลองเล่นตามผมนะครับผม จะได้สนุกเหมือนกัน ผิดพลาดอะไรก็อย่าลืมติชมกันใต้คลิปนะครับผม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ